พี่เลียวครับ ผมชื่อตีนะฮะ มีอาชีพค้าขายก็คือคุณตีเนี่ยเขาขายก๋วยเตี๋ยวครับคุณผู้ฟังครับ เรื่องของคุณตีเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของการกลั่นแกล้งมากกว่านะฮะ เพราะว่าวันนั้นนะฮะวันที่เกิดเรื่องเนี่ย คุณตีเขาก็เก็บ ในขณะที่เขาเก็บ รถก๋วยเตี๋ยวนะเก็บข้าวของข้าวของอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็เข็นรถกลับบ้านฮะ เข็นกลับมาเรื่อยๆนะฮะ นะพอถึงประตูบ้านของตัวเองเนี่ย คุณตีก็บอกว่าเขามีความรู้สึกแปลกๆฮะ เหมือนมีใครสักคนนะฮะยืนรออยู่ ก็จริงๆครับ ในขณะที่รถเนี่ยฮะกำลังเข็นผ่านประตูไปเนี่ย ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งครับเดินออกมานะเดินออกมาจากใต้เงาดำนะฮะในยามค่ำคืนตรงนั้น ผู้หญิงคนนี้ครับเขาก็เดินเดินมาแล้วก็อุ้มลูกแต่งตัวคล้ายกับ ชุดของชาวกะเหรี่ยง นะเนื้อตัวมอมแมมฮะ เขาบอกนะฮะตีบอกเนื้อตัวมอมแมมมากครับ เธอคนนี้มองตามผมช้าๆในขณะที่ผมเองก็เดินเข็นร้านเนี่ยผ่านเธอนะเพื่อเพื่อเข้าสู่รั้วบ้าน นะฮะ หลังจากที่พอถึงที่หมายก็คือที่บ้านเรียบร้อยแล้วก็จัดมุมจัดมุมเก็บของจนเข้าที่เสร็จนะฮะเสร็จสรรพแล้วเนี่ย คุณตีเขาก็ เดินเข้าไปที่บ้านฮะตรงประตูบ้านเนี่ยก็คว้ากุญแจออกมาเสร็จปุ๊บ ล้วงกระเป๋าไปเอ้า เฮ้ย ใคร ใครเอากล่องของขวัญมาวางไว้หน้าบ้าน มีกล่องของขวัญครับ ของขวัญในวันพระ เพราะว่าวันนั้นมันเป็นวันพระ คุณตีเขาก็เลยนึกเอ๊ะ วันนี้เราวันเกิดเราก็ไม่ใช่นะมันเลยมาตั้งนานแล้วใครเอาอะไรมาให้ด้วยความดีใจครับคุณตีก็เลยเปิดประตูบ้านเข้าไปก่อนนะฮะแล้วก็เอากล่องของขวัญเนี่ยเข้าไปแล้วก็วางกล่อง นะฮะกล่องนั้นไว้ที่หน้ากระจกครับ จากนั้นตัวเองก็จัดแจงฮะอาบน้ำอาบน้ำให้สบายตัวก่อนครับเพราะว่า ก็กล่าวว่าเดี๋ยวก็ต้องมาเปิดกล่องละฮะกล่องของขวัญ หลังจากนั้นครับหลังจากที่ตีเนี่ย เขาออกมาจากห้องน้ำแล้วคุณผู้ฟังครับ ก็พบว่า กล่องของขวัญชิ้นนั้นของเขาเนี่ยฮะ ได้ตกลงมาคว่ำอยู่ที่พื้นฮะ คุณตีจึงรีบเก็บนะฮะ แล้วก็คือรีบรีบเก็บก่อนเลยก่อนที่จะไปแต่งตัวให้เรียบร้อยก็ยังนึกเลยว่า ถ้ามันเป็นเค้กเนี่ยสงสัยคืนนี้ได้กินหน้าเค้กเละๆแน่ หลังจากที่แต่งตัวเสร็จปุ๊บเนี่ยฮะตีเขาก็นำเอากล่องของขวัญนะฮะมานั่งแกะด้วยใจระทึกครับ ตีเขามันเหมือนเด็กๆอ่ะคือ มันมันตื่นเต้นนะฮะมันเหมือนเด็กมากๆนะในตอนนั้นของผม พอผมแกะออกมาฮะชั้นแรกปุ๊บ อ่ะมันก็เป็น ให้ลุ้นอีกแล้วฮะมันก็เป็นกล่องไฟฉายครับโอ้โหใจระทึกกว่าเดิมฮะคุณตีบอก จากนั้นครับคุณตีก็เลยรีบแกะรีบเปิดฝากล่องไฟฉายออกมา ปรากฏว่ามันระทึกกว่าทุกครั้งครับ เพราะว่ามันเป็นกระดูกผีฮะ <laughs> โอ้โหคุณตี เล่นเอาผมเห็นภาพเลย นะกำลังดีใจกำลังดีใจเปิดมาเฮ้ย นะฮะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นกระดูกของอะไร คนหรือสัตว์แต่รู้ว่ามันเป็นกระดูก ตกใจมากฮะ ก็เลยรีบเอาไปวางไว้หน้าบ้านก่อนครับ ก็คิดไว้เอ่อก็คิดไว้ว่านะฮะว่าไว้พรุ่งนี้ก่อนจะนำไปทิ้ง นะฮะ พอกลับเข้ามาในบ้านเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณตีก็นอน นอนแบบกังวลน่ะเฮ้ยใครวะมันมาเล่นแบบนี้ ใครมันมาทำใส่ นะฮะทำของใส่ คุณครับเรื่องผงกระดูกผีเนี่ยไม่ใช่เอาแค่กระดูกคนตายแบบนี้นะฮะหรือว่าเอาผีไต้โหงเนี่ยเอากระดูกผีไต้โหงมาแล้วมาเสกแล้วก็เอาไปปล่อยอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ ผมเพิ่งมารู้เมื่อเดือนที่แล้วว่าการทำคุณไสยด้วยผงกระดูกผีเนี่ยมันไม่ได้ทำง่ายๆมันต้องหาศพที่มันมีวันมีเดือนมีข้างขึ้นข้างตายอย่างนู้นอย่างนี้มีลักษณะแบบนี้ ถึงจะใช้ได้ อย่าไป อะไรมากมายฮะกระดูกก็คือกระดูกอีกหน่อยเราตายก็เป็นกระดูกครับนะฮะ นะก็อธิษฐานเลยถ้าฉันตายปุ๊บตายตายไปเมื่อไหร่ขอให้กระดูกบางส่วนปลิวเข้าคอมัน <laughs> ไอคนที่ส่งมา เออ เอากับมัน ตก จากนั้นฮะ คือเขาเนี่ยนอนไม่หลับ นะคุณผู้ฟังครับ ก็เลย คือ อย่างว่าคนคิดดีทำดีไงเพราะคนคือตีเนี่ยทำมาหากินนะฮะขายก๋วยเตี๋ยวตอนกลางคืน นะกว่าจะเสร็จก็นู่นอ่ะสี่ห้าทุ่มเก็บร้านแล้ว คือคนคิดดีทำดีไงฮะแต่พอมาเจอแบบนี้เขาก็นึกไม่ออกมันก็ทำให้จิตตกมันนอนไม่หลับนอนกระสับกระส่ายเนี่ย แต่มันแต่คุณตีเขาบอกว่าอย่างนี้นะฮะ แต่ยังไงก็ตามฮะ เขามารู้สึกตัวอีกที ก็ช่วงตีสามนิดๆครับ ที่บอกอย่างนั้นก็ว่าเออก็เพราะว่ามันเป็นเวลาที่คุณตีเองเนี่ยต้องออกไปซื้อของเพื่อที่จะมาเตรียม ทำก๋วยเตี๋ยว นะฮะ ก็น่าจะเป็นพวกออกไปซื้อหาซื้อเนื้อซื้อเส้นแหละนะครับน่าจะประมาณนั้น พอลืมตาขึ้นนะฮะ คุณตีก็บอก ในขณะที่กระสับกระส่ายอยู่แล้วมันก็ได้เวลาที่จะลุกแล้วก็ลืมตาขึ้นพอลืมตาขึ้นปุ๊บ คุณตีขนลุกเลยคุณตีก็เห็นผู้หญิงคนนั้นฮะผู้หญิงคนที่เห็นเมื่อช่วงตอนดึกนะฮะคุณผู้ฟังครับ ที่อยู่ในชุดกะเหรี่ยงนะสีขาว เธอยืนอุ้มลูกฮะ แล้วมองมาที่ผมก็คือมองมาที่คุณตีเนี่ย เธอยืนอยู่ที่ตรงปลายเท้าฮะห่างของผมไม่ถึงสองเมตร แล้วก็ค่อยๆก้าวมาหาผมอย่างช้าๆก้าวมาฮะก้าวมาก้าวมาจนถึงตัวพอจะถึงตัวเสร็จปุ๊บเนี่ยเธอกำลังจะโน้มตัวลงมาหาคุณตีเนี่ยแล้วเธอก็ร้องกรี๊ดเลยฮะโอ้ขนลุก เธอร้องกรี๊ดเต็มๆฮะคุณผู้ฟังครับ คือกรี๊ดแบบเหมือนเจ็บปวด ซึ่งขณะนั้นตีเองเขาบอกว่าผมกำลังอึ้งนะฮะพี่ ผมกำลังอึ้งแต่พอหายอึ้งปุ๊บเนี่ยนึกขึ้นได้ฮะ ว่าที่คอตัวเองเนี่ยคล้อง คล้องพระเอาไว้เป็นพระพุทธชินราช นะคุณตีเขาคล้องเอาไว้ นี่คนดีจริงๆฮะคล้องพระที่คอ ไม่ต้องมากลัวเฮ้ยอยู่ใกล้ผู้หญิงเอ้ยเชยคล้องพระไม่ฮะ ดีมากๆเนาะฮะดีมีพระไว้ดีครับ คุณตีก็เลยบอกว่าผมเลยยกมืออาราธนาเลยครับ หลังจากนั้นก็รีบลุกไปนะแล้วก็แต่งตัว นะ แล้วก็ออกไปที่จะจ่ายตลาดครับ ก่อนที่จะออกเดินทางเนี่ยผมก็เอากล่องของขวัญวันพระนั้นฮะไปด้วย นะฮะคุณตีก็เดินนะแล้วก็เอาไปโยนทิ้งลงแม่น้ำปิงครับ นะเหมือนกับคุณตีคิดอย่างครับว่ามันเหมือนกับการลอยอังคาร นะฮะเหมือนกับลอยอังคารไปในตัวแล้วเขาก็เออเหมือนกับแผ่เมตตาให้ด้วยนะหลังจากนั้นก็กลับไปที่กาด นะผมก็ใส่บาตรอุทิศให้กับดวงวิญญาณดวงนั้นนะครับไม่ให้มารังควานผม แล้ว เขาก็เงียบไปเลยครับก็คือมันก็ไม่มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นมาอีกเลย นั้นแสดงว่า ก็คือเหมือนวิญญาณรับรู้แล้วว่า อาจจะถูกปลดปล่อย นะฮะแล้วก็คุณเป็นคนที่คิดดีทำดี นะคุณตีฮะก็เลยแคล้วคลาด นะนั่นก็คือเรื่องของคุณตีทั้งหมด นะฮะโอ้ชอบชอบเรื่องนี้ นะฮะดีครับ คือมันมันหลอนหลอนนิดๆอะแต่หลอนพอขนหัวลุกอะ เออนะแล้วเขาย่างมาใกล้ๆเงี้ยค่อยๆก้าวมา มันเห็นภาพอะ โอ้พูดแล้วก็ขนหัวลุกอืม